พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
วันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมมาเช็คอินกันที่ Seafood Land ค่ะที่นี่นะคะเป็นร้านบุฟเฟ่ซีฟู้ดเปิดใหม่อยู่แถวบางบอนค่ะ
ครับ
บอกเลยว่าใครที่เป็นสายซีฟู้ดนะห้ามพลาดร้านนี้เลยค่ะ
ใช่เลยครับเป็นซีฟู้ดที่บอกเลยว่าทานได้ไม่อั้นในราคาห้าห้าห้า
ตลกอะไรตลกอะไร
เออ
ไม่ได้เล่นมุกตลกพี่ฝนราคาห้าร้อยห้าสิบห้าบาท
อ๋อ
ซึ่งเขารวบรวมหมดแล้วครับทั้งหมูกระทะชาบูของทอดลายอาหารแบบยาวๆที่สำคัญนะถ้าคุณเพิ่มอีกสี่สิบเก้าบาทจะได้ทานทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ขนมหวานกินได้ไม่อั้นเลยครับ
อ๋อ
และที่สำคัญนะคะราคา ห้าห้า เนี่ยไม่จำกัดเวลาจ้ะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องรีบนะคะ
อ่า
ค่อยๆย่างไปปิ้งไปคุยไปได้เลยค่ะ
นี
และบ่รรยากาศร้านนะครับทุกคนไม่พูดถึงไม่ได้ครับโอบล้อมไปด้วยน้ำตกครับผมคือเหมือนไปนั่งกินซีฟู้ดแล้วมีน้ำตกอยู่อ่ะ
นะคะ หร
โอ้ด
โอ้
ี
อ
แล้วผมไปแอบดูลายอาหารมานะก็คือปังมากครับแม่เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่
ไปค่ะ
ไปครับ
ะ
ไปเลยครับแม่ไปเร็ว
ไปกันค่ะแม่
ไปเร็ว สวัสดีครับคุณแชมป์
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีคร
ะ
ตอนันี้เราอยู่กับคุณแชมป์ครับเจ้าของร้าน
บ
Seafood Land ครับต้องบอกว่าเราเนี่ยเพิ่งจะเคยเห็นนะร้านบุฟเฟ่ที่อยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่แบบ สบายใจอยู่ท่ามกลางน้ำตกสวยๆแบบนี้พี่ได้ไอเดียมาจากอะไรอ่ะพี่แชมป์
ผมได้ไอเดียมาจากว่าคอนเซปต์ของคนในยุคปัจจุบันนะครับเขามองว่าเราต้องใกล้ในความเป็นสีเขียวมากขึ้นเรื่อยๆอยากอยู่
อ๋
อืม
กับธรรมชาติพออยากอยู่ธรรมชาติปุ๊บเราก็เลยมองว่าอ่ะเราก็เอาตัวนี้มาเป็นคอนเซปต์ซะเลยว่าการนั่งกินดื่มด่ำกับธรรมชาติที่เราเนี่ยสร้างขึ้นมาเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าผ่อนคลาย
อ อ๋อ
อ่
อ๋อ
นั่งกินโดยแบบ
า
relax ไม่ต้องเครียดอะไรมากมายแล้วก็ดื่มด่ำไปกับอาหารที่เราจัดเตรียมให้ลูกค้า
เพราะว่าร้านเราเปิดตอนเย็นด้วยเนาะ
อ๋อ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ มันก็จะได้บรรยากาศความเย็นๆของธรรมชาติเข้าไปอีก แน่นอนว่าที่นี่ไฮไลท์คือซีฟู้ดเหมือนชื่อร้านนี่แหละของเรามีอะไรบ้างคะในไลน์บุฟเฟ่
ครับผม ต้องครับ ก็ให้เริ่มต้นเลยก็คงต้องเป็นกุ้งกุ้งก้ามกรามเป็น ทางเราเนี่ยคือจัดเรียกว่าไงเป็นไฮไลท์เลยคือลูกค้าถ้าบอกว่าฉันต้องการกุ้งสดจริงๆเนี่ย
เออ
คีบกุ้งเลยแล้วก็ไปน็อกน้ำแข็ง
ก็ยังดิ้นดิ้นอยู่อะไร
อ่า ดิ้นให้เห็นเลยถ้าใครบอกไม่สดเนี่ยต้องไปตักที่แพเองแล้ว
สดเลย
เอ
ล่ะ
เออต้องไปอยู่แถว
อ่าเอา
อ
ริมแม่น้ำเองแล้วล่ะงั้นน่ะ
งั้นเลย ถูกต้องครับรองลงมาก็จะเป็นพวกอาหารทะเลอย่างเช่นเป็นปลาหมึกกล้วยปูนานาชนิดปูที่ฮิตที่สุดของลูกค้าเนี่ยน่าจะเป็นปูม้าคือปูม้า
ครับ
ค่ะ
เนี่ยเนื้อเขาจะติดหวาน
อ่า
อ่าทานแล้วรู้สึกมันมีความหวานในตัวรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นปูหินครับปูหินเนี่ยสำหรับลูกค้าที่ว่าชอบทานกล้ามที่ว่าเนื้อเยอะๆหน่อยปูลายเสือปูลายเสือลูกค้าจะชอบเอาไปแปรรูปเป็นปูอบวุ้นเส้นอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อนี่คือปลาหมึกกล้วยใช่ไหมคะและอันนี้ล่ะคะ
เป็นหมึกกล้วยครับ อันนี้เป็นหมึกกระดองครับ
แล้วไอ้ตัวหน้าเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ด้านหน้าเป็นหมึกสายครับ
โอ้
อ่าหมึกสาย
มีมีหลายอันให้เลือกอีกแล้ว
ถูกต้องครับหมึกสายเนี่ยเขาจะเอามาทำเป็นในแนวของพวกเกาหลีอ่
อ๋อ
อ๋อ
ามันอาจจะไม่ได้แบบเด้งดึกดักดึกดักแบบในคลิปนะแต่ว่าเวลาเอามาปิ้งย่างออกมาแล้วเนี่ยถ้าได้กินกับซอสที่เป็นโคชูจังที่เขาแบบ
อ่าครับ
ค่ะ
คิดกันนะครับ
ค่ะ
มันจะใช้คำว่าอย่างนี้เลย
โอ
very good เลยว่างั้นเถอะแต่
้
ครับผม
นอกจากกุ้งปูปลาหมึกยังมีหอยด้วยหอย
ครับ
ใช่ครับ
ก็เยอะมากมีอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ อย่างเบื้องต้นที่เรามีอยู่ตรงนี้ก็คือตรงนี้เป็นหอยไม้ไผ่
แต่มันตัวใหญ่มากเลย
ถูก
ใช่
เนาะ
ต้องครับกินแล้วต้องเต็มปากเต็มคำครับ
เฮ้ยเพราะว่าเคยไปจับเองมาแล้วแต่ว่าได้ตัวกระติดหนึ่งแต่
โอ้ยใหญ่
ครับ
อันเนี้ยคือตัวใหญ่มาก
ใช่ครับ
เหรออย่างนี้เลย
ต้องไปให้สุดครับต้องให้เต็มปากลองลงมาตรงนี้ก็จะเป็นหอยตลับครับแล้วก็เมนูที่ที่สุดของหอยตรงนี้ก็จะเป็นหอยหวานที่ลูกค้าชอบกินกันอันนี้เป็นหอยเชลล์
อ๋
หอยเชลล์หอยที่
ครับผมหอยเชลล์นี่เด็กๆชอบมาก
อค่ะ
แต่ที่ชอบมากๆคือหอยแครงเป็นลวกได้เหมือนกันไหมฮะไอ้
ครับ สามารถนำไปลวกได้เหมือนกันอันนี้เป็นหอยนางรมมาจากสุราษฎร์เรา
นี่อันเนี้ย
นี่
คัดมาจากสุราษฎร์เพราะว่าหอยนางใช่ถูกต้องหอยนางรมสุราษฎร์คือที่สุดของตรงนี้ในไลน์บุฟเฟ่เนี่ยเราจะโชว์แบบว่ามีทั้งเปลือกสองอันให้เรียบร้อยเลยแล้ว
แหล่งที่ดีที่สุด
เออ
ก็ทางพนักงานของเราจะบริการแกะสดๆให้ตรง
อ๋อ
ให้ด้วย
นั้น
แต่แมงดาเนี่ยค่ะมัน
เออ
ครับ
มีในไลน์บุฟเฟ่ให้ด้วยเหรอคะ
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
มีเพื่อนให้ผมลองทานไข่แมงดาแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย
อร่อยมาก
หน้าตามันขี้เหร่นะแต่มันอร่อย
เออ เออ
ต้องขึ้นไลน์บุฟเฟ่ซะแล้วล่ะ
เออ
โอ้โห
ก็เลยเป็นที่มาว่าต้องมีเป็นหนึ่งในไลน์อาหารซีฟู้ดเหมือนกัน
ซีฟู้ดมันต้องคู่กับน้ำจิ้ม
ถูกต้องครับ
น้ำจิ้มมีหลาย
เออ
อ่า
แบบไหมคะคุณแชมป์
ครับน้ำจิ้มที่ผมจัดมาให้เนี่ยมีหลายแบบก็ยกตัวอย่างเลยคือเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเนี่ยจะมีสองแบบผมจะชอบเรียกว่าทวินและกันเป็นฝาแฝด
ครับ
อ๋อยังไงคะ
เออ
อ่ามันจะมีสูตรแบบสูตรเขียวๆอ่า
อ๋อ
อ่า
เน้นหนักแน่นเปรี้ยวเผ็ดแต่
อ่า ค่ะ
อ่า
ถ้าบางคนบอกอุ้ยไม่ไหวกินเยอะเกินแบบมันมันจัดจ้านเกินเราจะมีเป็นแดงๆให้กินอันนี้จะเบาลงมาหน่อย
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เรามีน้ำจิ้มอะไรอีกบ้างคะ
ครับผม เรามีทางเลือกให้สำหรับลูกค้าที่บางทีแบบไม่ชอบซีฟู้ดอาจจะเป็นสายแบบเป็นของตัวเองไปเลยเราก็มีน้ำจิ้มแจ่ว
อืม โอ้
อ่าหรือว่าเราจะมีเครื่องเคียงอย่างเช่นพริก
อืม
อ่าหรือว่าจะเป็นกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยคือลูกค้าบอกว่าไม่จัดจ้านสำหรับฉันอะไรอย่างงี้ก็จัดเต็มไปเลยใส่เครื่องไปเลยน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มยากินิกุ
ครับ
อืม
เออ
อ่าโซนญี่ปุ่นเราก็มาอะไรอย่างงี้จัดให้
ครับ
อ๋อ
พร้อม
ของทอดอีกสักนิดนึงค่ะมีอะไรบ้างยกตัวอย่างหน่อยค่ะ
ครับอย่างเบื้องต้นเนี่ยเรามีไก่ทอดที่ว่าโชว์เป็น
อืม
signature เลยนะครับบะหมี่หยกเราก็มีข้าวผัดเราก็มี
ครับ
อ่า
ครับผมแล้วก็อีกหนึ่ง signature ที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยคือเห็ดเข็มทองทอด
ว้าว
อ่านี่เป็นหนึ่งที่ว่าลูกค้ามาแล้วมาอีกกินไม่หยุดครับ
ครับ
เนี่ย
ผม
อ่าขอเสริมหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ครับ ครับ
ได้ได้ได้ครับได้
ขัดมาก
ขอเสริมหน่อยได้ไหมครับคืออยากจะบอกเลยว่าไก่ทอดเขาอร่อยมาก
ไปแอบชิมมาแล้ว
อุ้ยกินมาหกชิ้นแล้วครับผมหกชิ้นแล้วครับผม
ที่เราพูดคุยมาทั้งหมดเนี่ยรวมอยู่ในราคาห้าร้อยห้าสิบห้าบาท
ถูกต้องครับ
ทั้งๆที่ความเป็นจริงพี่ทำแค่ซีฟู้ดอะราคานี้ก็โคตรคุ้มแล้วนะ
ครับผม
จริง
แต่พี่ให้หมดเลย
ให้ทุกอย่างครับ
แต่นิดนึงผมเห็นว่าตอนที่เราได้คุยกันเนี่ยคือจะมีเรื่องของขนมหวานด้วย
ครับผม
แล้วก็มีเรื่องของเครื่องดื่มด้วย
ครับผม
อันนี้ต้องเพิ่ม add on ยังไงบ้างครับ
ก็ราคาตรงนี้เนี่ยมันจะเปิดที่ห้าร้อยห้าสิบห้าบาทต่อท่าน
ค่ะ
อืม
บวกสี่สิบเก้าบาท
อืม
ที่เป็นเครื่องดื่มและขนมหวาน
อันนี้ก็เติมได้ไม่อั้นเหรอคะ
ครับผม ทุกอย่างกินได้ไม่อั้นครับ
โอ้โหแล้วไอ้เครื่องดื่มนี่สารพัดนี่มีอะไรบ้างครับ
โอ้
อย่างเบื้องต้นเนี่ยก็คือเป็นน้ำอัดลมอ่าแล้วก็เป็นเครื่องดื่มสมุนไพร
อืม
อ่า
ครับผมพวกน้ำหวานอะไรอย่างนี้แต่ signature หลักเลยคงเป็นน้ำส้มคั้นสด
ค่ะ อ๋อ
ครับผม
อ๋ออันเนี้ยไปคั้นมาแล้วคือเอาส้มเป็นลูกๆใส่ไปในเครื่องแล้วก็รอน้ำส้มที่มันคั้นคั้นแท้แน่นอนอันเนี้ย
ถูกต้อง ครับผม
เอ๊ะแบบนี้มีรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ด้วยไหมครับเนี่ยอย่างปลานึ่งซีอิ๊ว
ตรงนี้เนี่ยมันมีค่าเขาเรียกว่าค่าปรุงอาหาร
เออ
จานละหกสิบเก้าบาทซึ่งหมายความว่าอย่างปลาหรือว่าเป็นกุ้งตรงนี้เนี่ยมันเป็นวัตถุดิบที่รวมอยู่ในไลน์บุฟเฟ่ต์อยู่แล้ว
อ๋
อ่า
ลูกค้าบอกว่าฉันไม่อยากกินปลาที่เอาไปย่างอยู่บนเตา
อ
เออ
ฉันอยากเอาไปเช่นทอดน้ำปลาบ้าง
ครับ
เอาไปนึ่งซีอิ๊วบ้างหรืออะไรก็ตามที่สามารถแปรรูปเป็นอาหารได้เรา
เออ
ค่ะ
ก็มีค่าปรุงอาหารที่จานละหกสิบเก้าบาท
โอ้โห
โอ้ดีจังเลยราคาดีเนาะ
ราคาดีมากอ่ะถ้าพูดตรงๆคือ้ไม่ใช่คนละหกสิบเก้าแต่เป็นจานละหกสิบเก้า
โอ
ถูกต้องครับ
เราสั่งมาแล้วแบ่งกันได้
ถูกต้องครับ
อันนี้คือเราพูดถึงแค่ซีฟู้ดแล้วก็ของที่แบบอยู่ในไลน์ซีฟู้ดแต่ร้านนี้เขาไม่ได้มีแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเขายังมีชาบูแล้วก็หมูกระทะด้วย
ครับ นี
ยังไหวไหมคะทุกคน
่
ไหวค่ะ
ไหวนะคะถ้า
สบายสบายเลย
สบายเลย
ไหวนะคะตอนนี้รอแป๊บเดียวเดี๋ยวพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ
พลาซ่า พลาซ่า
อย่างที่บอกไปนะคะ นอกจากซีฟู้ดแล้วเนี่ย ที่นี่ยังมีชาบูหมูกระทะด้วยเนาะ
อื
ครับ
ม
อยากรู้ว่าหมูที่นี่มีแบบไหนบ้างคะ
อย่างนี้แล้วกันผมเริ่มต้นจากว่าลูกค้าชอบทานอะไรก่อนเลย
อืม
ที่นี่เนี่ยจะเน้นหมูสไลด์กับเนื้อสไลด์เป็นหลัก
อ๋อ
อันนี้เป็นหมูสามชั้น
หมูสามชั้น
แบบสไลด์สด
สไลด์สดก็เห็นอยู่นะว่ามันไม่ได้ฟรีซแต่มันดูน่าทานมากเลยแล้วแบบ
อืม เออ
ครับผม
นี้อ่ะแล้วอันนี้ล่ะคะ
ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นสันคอแบบสไลด์ครับ
อ๋อมีสันคอสไลด์แล้ว
อ๋อ
อ่า
อย่างนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นสามชั้นม้วนแบบสไลด์มีความต่างตรงที่ว่าถ้าเป็นสามชั้นแบบเหลี่ยมเนี่ยเราจะเอา
อา
อ่า
มาปิ้งย่างอันนี้อร่อย
อ่า
แต่ถ้าเป็นสามชั้นม้วนปุ๊บเราจะสไลด์ให้บางกว่าปกติเพื่อเอาไปทำชาบู
อ่า โอ
อ๋อ
อันนี้ก็จะอร่อยเป็นอีกแบบหนึ่ง
้
โอ้โฮละมุนลิ้นเลย
โหอยาก เนาะแพมเห็นด้านในเนี่ยมีหมูหมักด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้หมักยังไงคะ
เรามีกรรมวิธีในการหมักที่ไม่บอกใครครับ
อ๋อ
อา
อ่าแต่กินออกมาแล้วเหมือนหมูปิ้งแน่นอนให้คิดถึงวันวานตอนเด็กๆที่เราต้องกินหมูปิ้งตามหน้าโรงเรียนเนี่ย
เคล็ดลับ
แบบนั้นเลยเหรอคะ
เป็นยังไง แน่นอน
ผมขอถามถึงสายเนื้อบ้างครับก็คือมีเนื้ออะไรให้เลือกบ้างเอ่ย
ได้เลยครับ ฮิตที่สุดของที่ร้านตอนนี้คงหนีไม่พ้นเสือร้องไห้ออสเตรเลีย
และนอกจากเสือร้องไห้แล้วมีอะไรอีก
รองลงมาจะเป็นลิปอายครับอ่า
ริบอายใช่ไหมครับริบอายนี่ก็นุ่มใช้ได้เลยนะ
ใช่ครับสายนุ่มจะต้องเน้นลิปอาย
ครับผม
ครับผมแต่ถ้าสายสุขภาพแต่ฉันยังอยากกินเนื้ออยู่
อ่ะ
คงหนีไม่พ้นสันคอมันน้อยหน่อยแต่ยังมีความเป็นเนื้อ
อ่ามันน้อยหน่อยแต่มันก็มีวิธีกินเนาะจะชาบูก็จุ่มแป๊บเดียวเอาหรือว่าจะปิ้งย่างก็แป๊บเดียว
อ่า
ถูกต้องครับ
ให้มันยังแดงๆอยู่เนาะ
อ่ะแน่นอนหมูกระทะก็ต้องมีน้ำจิ้มน้ำจิ้มเด็ดยังไงคะ
ใช่ครับ เด็ดยังไงน้ำจิ้มของเราเนี่ยหมูกระทะมีสองแบบครับมีแบบเผ็ดกับแบบหวานชื่อดูธรรมดาแหละแต่ได้กินแล้วอ่ะแซ่บ
อุ๊ยขายของเก่งมากชอบมากเลย
ถ้าผมกินเผ็ดไม่มากเอาผสมกันได้ไหมอ่ะ
ได้ครับเพราะมีลูกค้าเคยถามเขาบอกว่าสุดยอดของน้ำจิ้มหมูกระทะ
เออ อ๋อ
โอ้ย
อ่ะกินชาบูเนี่ยนอกจากหมูกับเนื้อแล้วลูกชงลูกชิ้นผักอะไรแบบนี้มีอะไรบ้างคะ
เรามีครบถ้วนเลยครับไม่ว่าจะเป็นหมูเด้งที่เราสามารถมาปั้นเป็นลูกชิ้น
อ๋อมีหมูเด้ง
มีหมูเด้งด้วยแล้วก็โยนมันลงไปในหม้อซะหรือจะเป็นเซตผักผักบุ้งผักกาดพื้นฐานลูกชิ้นชีสเรามีทุกอย่างหมด
โอ้ อืม ค่ะ เห็ดมีไหมเห็ด
มีสิเห็ดต้องมีอยู่แล้ว
อ๋อ โอ้โหวันนี้พวกเราอิ่มมากนะคะอิ่มจนลุกกลับบ้านไม่ไหวเลยค่ะ อุ้ยฝากร้านหน่อยได้ไหมคะร้านต้องมายังไงแบบไหนบ้างคะ
ได้เลยร้าน Seafood Land นะครับอยู่บนถนนเอกชัยบางบอนเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับ
อ่างั้นต้องขอบคุณพี่แชมป์มากเลยนะคะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะคร
ผมขอบพระคุณคัรับ
บ
เรามาเริ่มกันก่อนเลยค่ะที่กุ้ง ก้ามกรามนะคะเขาบอกว่าเป็นแบบสิ่งที่คนที่มาที่นี่ชอบมาก
อ่
เอาเลยแล้วกัน
ครับ
า
เนาะฝั่งนู้นฝั่งนี้
ครับ
ฟัง
อุ้ยแม่หกตกใจขอโทษขอโทษ
<laughs>
เอาด้วยเลยได้ไหมอ่ะครับ
กุ้งมันกินดิบได้ไหม
จริงๆไม่ต้องสุกมากไม่งั้นน่ะมันจะไม่ดิบนี่นะคะกุ้งตัวโตๆเลยค่ะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียวนี่นะจิ้มแบบนี้เลยนะคะ
แต่พี่กินปลาก่อนแล้วป่ะ
อุ้ย อืมสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะย่างแบบว่าไม่แห้งเกินไปนะคะมีความจูซี่แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดเขานะคะเผ็ดเปรี้ยวอร่อยมาก
ย่างขวา
ต่อไปนะครับไปกันต่อครับกับหมึกกระดองนี่ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วขอเข้าปากเลยนะ
ใช่
อ๋อ
อืม ใครชอบกินหมึกนะครับผมบอกเลยต้องลองหมึกกระดองนะ
ได้ได้ได้
ต่อมาครับคือหมึกกล้วยตัวนี้เป็นตัวที่ตักมาแล้วยังมีหมึกสีดำอยู่เลยครับคุณผู้ชมดูดิไม่ได้ดำจากการไหม้นะเป็นดำจากหมึกที่อยู่ในตัวหมึกครับ อืมความเป็นหมึกอ่ะไม่มีกลิ่นเลย
ถ้าใครเป็นสายปูนะครับก็คือต้องมาลองเพราะว่าเขามีปูให้เลือกเยอะมากเลยเนาะ
อืม
ที่ผมจะลองก็คือปูลายเสือนะครับผม อืม โอ้หวานมากแล้วก็แบบสดไม่มีกลิ่นเลยครับผม
อ่าชิมหอยค่ะ หอยหวานเลยเพราะหอยมาจากสุราษฎร์ตัวกำลังดีไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปแล้วก็น้ำจิ้มเขาอะค่ะซีฟู้ดของผมชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มันเป็นสีเขียวนะคะ
อ๋อ อืม ค่ะ
คือมันจะเปรี้ยวเค็มหวานกำลังดีไม่เผ็ดเกินด้วย
ส่วนผมมาชิมนี่ครับปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว ปลาสดมากไม่มีกลิ่นความเป็นคาวปลาเลยนึ่งซีอิ๊วเขาเนี่ยนึ่งได้เข้าที่มากเลย แล้วผมเนี่ยกินร้อนๆรสชาติมันจะยิ่งทำให้ปลามันนวลมันนุ่มเข้าไปอีก
นี่เลยค่ะเนื้อเสือร้องไห้ออสเตรเลียนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบปิ้งย่างซะหน่อย
น่ากิน
โอ้ว้
โอ้ย
มาก
าวเนื้อเขาดูแดงสดมาก
เขาสไลด์แบบสดๆที่ร้านเลยไง
อืม
นี่หลับปะเนี่ย เอาเคี้ยวอยู่อ่ะ งงไม่พูดนะ
เนื้อเสือร้องไห้ออสเตรเลียก็จะเป็นแบบมีมันแทรกแล้วก็จะเป็นเนื้อที่แบบไม่ได้นุ่มจนละลายในปากขนาดนั้นนะคะมันคือมี
อ่า
texture ให้เราต้องเคี้ยวหน่อยซึ่งมันเป็นแบบธรรมชาติของเนื้อออสเตรเลียอยู่แล้ว
อืม
อืม
อ่า
แต่ว่าพอมาเจอกับน้ำจิ้มแจ่วที่มันเป็นแบบรสชาติไทยๆแซ่บๆอ่ะ อร่อย
มาลองเสือร้องไห้ออสเตรเลียกับน้ำจิ้มยากินิคุครับเบบี อื ม โอ้ ถ้าใครยังไม่คุ้นเคยกับยากินิกุเนาะก็คือเป็นน้ำจิ้มสไตล์ญี่ปุ่นนี่แหละเหมาะสำหรับปิ้งย่างนะครับผมหอมซีอิ๊วหวานๆหน่อยนะครับแล้วก็คือกินคู่กับเนื้อเข้ากันมาก
อ่า อันเนี้ยไม่เหนียว
มันเยอะ
เลยคุณผู้ชมต่อกันที่สามชั้นครับแพ
เอาใส่ไปเลยค่ะสามชั้นน่ะ
ม โอ้โหสามชั้นก็คือมันอยู่แล้วนะแล้ว
มันแล้วมันก็ต้องนุ่มอยู่แล้ว
ใช่แต่คือมันยิ่งจุ่มแล้วมันต้องแบบเด้งๆแน่ๆเลยอ่ะ
อ่า หมูสามชั้นจิ้มน้ำจิ้มแจ่วค่ะ อืม เป็นหมูสามชั้นที่คุณภาพดีมาก
คุณเอาเนื้อย่างปะ
ไม่ได้เป็นหมูสามชั้นที่มีแต่มันแบบมันล้วนแล้วหาเนื้อไม่ได้ อันนี้มีเนื้อด้วย มีมันด้วยแล้วมันเข้ากันมากค่ะ กินกับน้ำจิ้มแจ่วนะจะหายเลี่ยนเลยอร่อยมาก
ใครที่อยากตามมาอิ่มอร่อยแบบพวกเรานะคะ มาได้เลยค่ะ เปิดแมปมานะคะ Seafood Land ค่ะ
ใช่แล้วครับร้านเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นยาวจนถึงเที่ยงคืนครับอิ่มอร่อยกันยาวๆไปเลย
ใครชอบซีฟู้ดนะคะ ราคาแค่ ห้าห้าห้า เท่านั้นบอกเลยว่าคุ้มมาก แล้วเพิ่มไปอีก สี่สิบเก้า บาท คุณจะได้ทั้งเครื่องดื่มและของหวาน กินแบบไม่อั้น และไม่จำกัดเวลาเลยค่ะ
นอกจากซีฟู้ดนะครับยังมีชาบูแล้วก็หมูกระทะอีกด้วยแล้วก็อาหารอื่นๆอีกเพียบเลยครับผมสัปดาห์หน้าพวกเราจะพาไปเช็คอินกันที่ไหนต่อรอติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครัับ
บ
ะ
แซ่บ พลาซ่า